มาแต่ไสอีกบาดนี่ หือ มาแต่ไสล่ะลูก สิมาม้างคอกงัวอีพ่อได้นี่ โอ้ย มานาพี่น้องเอ้ย ย่างมาหา คิดฮอดหือใดบุนี่ คิดฮอดอีพ่อ เป็นหยังอะลูกเอ้ย มาแต่ไสอีกนี่ หือ สิไปไสล่ะนั่น ไปไส โอ้ย เก็บได้อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปแต่ไสเนาะ ปิ้ง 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 อย่า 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 ปิ้งเอ้ย โอ้ย หำบักโตดใหญ่ อย่าไปใกล้เด้ บางทีเขาสิกัดเด้ เขาตัวใหญ่แฮง ไปแล้ว ไปแล้ว พี่น้องเอ้ย บาดนี้ ย่างห่วยๆ ใส่โคกหนองนาขอละบาด ไปแล้ว ตาเผิงไปแล้ว เก็บได้หมู ย่างด้วยๆ เลยบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ หมุนหมดบาด บ่ย่างดอกของ มาม้างกินของบ่ลูก ลัดไว้ ลัดไว้ ลัดในรถล่ะพี่น้องเอ้ย มาแต่ไส มาแต่ไส ไปไสล่ะบาดนี่ เฮ้อ เสื้อผ้าก็บ่ใส่บาด มาแต่ไสเนาะ ลงไปกินน้ำก่อนเร็ว ไปเกือกน้ำพุ้น ไปลงน้ำฮ้อนฮ้อน เออ ไป ไปลงบวก ลงบวก โอ้ย
เสื้อผ้าบ่ใส่แล้วมาปะหำย่าง
ปะหำย่างเสย โอ้ย สิมาม้างโคกหนองนาเด้นี่พี่น้องเอ้ย โคกหนองนาเด้อพี่น้องเด้อ พุ้น เออ มาไฮ่มานา มาเห็นหมูพอดี เออ เก็บได้ เก็บได้ บักหำโตดใหญ่ ไปไสล่ะลูก บักหำมาแต่ไส เอา สิขึ้นยำผักได้นั่น สิไปไส ไปไสโตด โอ้ย ไปละพี่น้อง ไปแล้ว เข้าคอกงัว สิไปเข้าอันโพนผักได้นี่ เข้าคอกงัวไปแล้ว มาแต่ใด มาแต่ใดลูก เข้าคอกงัวเสยเลย ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว บักหำมาแต่ไส ไปหม่องอยู่หม่องหั้นเร็ว ปิ้ง ไปไล่ออกมา ไปไล่ออกมาปิ้ง ไปหากินหัวหน้าหวายออกพุ้นไป หยำอิหยังจั่วๆ บาดนี้ กินหยังอะลูก หือ กินหยัง มาแต่ไส บักหำมาแต่ไสล่ะลูก อุ้ย บาดนี้ อุ้ย เล่นคอกงัวเลยบาดนี้ หาหยังน้อบาด อยากหยังน้อบาด ไก่เด้นั่น อยากไปกุนไก่เด้นั่น ไปกินไก่บ่ อุ้ย ยำผักอีพ่อไปไหนเที่ยวหนึ่งนี่ หึ โอ้ย เก็บได้พี่น้องเอ้ย ลงมาทงบาดนี่ อยู่จั่งใดล่ะลูก ไป ไป เมือเฮือนเมือซานลูก มาแต่ไสไปบังหัน โอ้ย เกือกน้ำมาแต่ไสนี่ เปียกมอดยอดมา บาดอาบหัวน้ำก็เป็น อาบน้ำมาแต่ไสล่ะลูก สินอนอยู่นี่บ่ หือจั่งใด ไปเมือ เมือ อย่ามาย่ำผักอีพ่อ ไป เฮือนอยู่ไส โอ้ย ก้มลงแล้วมัน ไป ไป เมือ ปิ้งไปส่งแขก อีหยังอันคือหลังคู่อูดๆ มัน น้ำบักจับหะบ่นั่น เฮ้อ ไป เมือลูก เมือ เมือ เมือบ้านเมือซองไปทางไหนนี่ มึงหำอยากอยู่ในอีพ่อบ่ จับเอาได้นี่ ปิ้ง อย่าลัดทางเขาที่ไหนเขาเมือ โอ้ย หมอปิ้งเว้ย ไปลูกไป เมือบ้านเมือซอง มาเยี่ยมดูไปแต่ไหน <laughs> โอ้ย เมือละบัดย่างก้อยๆ ละบัดมาก็บ่ได้กินหยังดอก กินไปดอก อีพ่อก็บ่มีแนวให้กินคือกันละ ไปลูกไป เมือ เมือ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติ พ้อหมูป่า หมูทง แม้ว่าหมูป่า เก็บได้พี่น้อง เก็บได้ อ้าว สีสันบันเทิงยามบ่ายๆ อยู่นาโคกหนองนานะครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 200 กว่าโล หำโตดใหญ่ โอ้ย บักหำโตดใหญ่ บักหำโตดใหญ่ เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นละ ส่งแขก เมือ เมือ อย่างอ ทีละลูก อย่างอ อย่างอ มันสิเหยียบผักอีพ่อ ไป ไป เมือบ้านเมือซอง โอ้ย สิงอไปหยังบาดนี่ แปงหอมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งปลูกมาได้จักมื้อเนาะ ปลูกวันที่ แต่อาทิตย์กว่าๆ แล้วพี่น้อง ล้อมไว้ ไก่ก็มี ล้อมไว้เด้อพี่น้องเด้อ การทำแปลงให้พี่น้องมึง ไปส่งลูกชายก่อน ลูกชายกกดอกนี่ ใหญ่เลย ไปลูกไป อย่างอ ลูกอย่างอ มันสิมาเหยียบผักอีพ่อ ไป ไปอยู่ในป่าปอเทือง ไปหาอันคนกินปอเทืองพุ้นเด้อ เอ้า มึงบรรยากาศพี่น้อง บ่อยากเมือเลย บัดงอแงงงอแงงอยู่เลยบัดนี้ จะได้น้อยเนาะ บัดลูกชายใหญ่บ่อยากเมือ เอางัวก็ไปละบัด เอา ถามมึง ถามมันมึงงัวนั่น ถามหมูมึงไว้เป็นจังไดนั่น เออ ถามกันมึง เออ ลัดไว้ ลัดไว้ สิมาเหยียบผักอีพ่อ มันกินพุ้นละ เด้อพี่น้องเอ้ย พุ้น งัวก็จ้องเพราะงัว งัวก็ลัดซอย เอา อำลามาจากพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เก็บได้หมูลูกชายกก มาเยี่ยมด้วยพี่น้อง โดนๆ มาเทื่อหนึ่ง สี่ห้ามื้อมาเทื่อหนึ่ง สี่ห้ามื้อมาเทื่อหนึ่ง เหยียบผักอีพ่อ เหยียบไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออ เหยียบไปแล้วนอนเฉย มื้อนั้นมาตกใจเหงาเลย อยู่ในคอกหมู หมูอีหยังล่ะ ตัวบักใหญ่เว้ย ลุกบ่กล้าขึ้น พอมาค่ำๆ ทุ่มหนึ่ง อ่ะ ลูกชายกกไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มึงเอา ด้วยอยู่ไสบัดนี้ ไสล่ะ เอ้า ปู อ้าว ไปลูกไป กลับบ้านกลับซอง เออ เข้าป่าปอเทืองเด้อ อำลาพรากจากพี่น้องส่ำนี้ครับ มึงบรรยากาศยามเย็นครับ สัตว์เลี้ยงเป็นตาฮักตาฮักนะครับผม อำลาพรากจากอยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ